ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์การทำพัฒนาที่ดินตาบอดให้เป็นโคกหนองนานะคะ วันนี้เป็นวันที่3ค่ะนะ เราทำมาแล้ว2วันเนาะแล้วก็วันนี้วันที่3ก็จะเห็นภาพละ โล่งสะอาดสบายตา แล้วก็วันนี้ก็วันที่3วันที่3เนี่ยเราก็จะดูดน้ำออก จากบ่อ นะคะ บ่อนี้เราจะทำเป็นบ่อที่จะขุดน้ำใช้ก็ใช้ เครื่องสูบน้ำออกมาก่อน นะคะ ค่ะ เดี๋ยวพอสูบน้ำออกเราก็จะเห็นละ มีดินแค่ไหนแล้วเราจะขุดยังไง เราก็จะวางแผนได้ ได้ง่ายแล้วก็ชัดเจนด้วย ค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ เราขุด ดิน จาก พื้นที่ข้างหลังอะค่ะ เห็นกองข้างหน้าใช่ไหมคะนั่นนะคะ เป็นหน้าดิน แค่บางจุดเท่านั้นเองนะคะเราไม่ได้ขุด ขึ้นมาทั้งหมดอันนี้คือแค่จุดเดียวเรายังได้ดินเอามาถมที่ดินอะได้เยอะขนาดนี้นะคะ เนี่ยเราไม่ต้องแบบว่าไปซื้อสั่งดินวิ่งเข้ามาได้เลยวิ่งเอาเข้ามาค่ะเพราะว่าที่ดินตาบอดมันจะมีปัญหาเรื่องของทางเข้าออกใช่ไหมเราก็พัฒนาเนี่ยจากสิ่งที่มีอยู่เนี่ยค่ะ เนาะแล้วก็เอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ค่ะ นะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ